หัวสปริงเกอร์1 นิ้วนะคะ ตัวนี้ปรับองศาได้ อันนี้ปรับ ครึ่งวงกลม180องศา ถ้าจะปรับ360องศาก็ปรับดิ ลองปรับ หมุนตัว360องศา หมุนมาอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะหมุนรอบ โอเคนะคะ ดีค่ะ ร้านเจ้โหดค่ะ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการปรับหัวสปริงเกอร์อิตาลี สีทองนะคะ ขั้นตอนแรกให้ดึงสลักออกมา สลักด้านบนนะคะ ถ้าเราจะปรับเราต้องดึงสลักตัวนี้ออกมา ใครกล้าทำก็ทำ ถ้าใครไม่กล้าก็ให้ร้านทำให้นะคะ
นี่นะครับ หมุน ตามเข็มนาฬิกาเพื่อให้สปริงมันแข็งขึ้นเร่งสปริง และใส่
ย้ำว่าให้สปริงแข็งขึ้นนะคะ มันจะได้ตีน้ำได้
ถี่ขึ้น
แล้วยังไงต่อ
และก็เอาสลักไว้เหมือนเดิม
แล้วแต่ลูกค้าจะปรับให้แข็งให้อ่อนนะคะ
อันแรกแล้ววิธีการปรับล็อกมุมองศา ปรับหมุนแค่นี้นะครับ ล็อกองศาได้ระดับที่ต้องการแล้วก็ล็อก 1 แล้วก็ล็อก 2 จุด
แล้วน้ำมันจะตีจากไหนถึงไหน
จาก นี่ปึ๊บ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 ไปนี้ไปเรื่อยถึงนี่ปุ๊บมันก็จะเด้งกลับ แล้วก็จะหมุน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 ไปเงี้ยก็เด้งกลับเด้งไปเด้งกลับแค่นี้นะครับ องศา
ถ้าจะเอาหมุนให้รอบ
หมุนให้รอบก็คลาย ทั้งสองตัวให้มันอยู่ลักษณะด้านล่างแบบนี้ เพื่อให้ขาเตะตรงนี้มันไม่ไปโดนตัว เตะกลับมันก็จะหมุนได้รอบ 360 องศาแบบนี้
โอเคค่ะ
เอาให้ลูกน้องที่บ้านขายให้
เอารถสนามหญ้าฟุตบอล
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วเราใช้ปั๊มกี่นิ้วกี่แรงคะ
สองแรง
สองแรง
ใช่ใช่ไฟบ้านธรรมดาเออเนี่ย
อื
อันนี้ก็คือต้องเพิ่มอีกสองตัวนะจริงๆแล้วอ่ะมันยังแรงมากเลย
ค่ะ
อ่า
ปั๊ม2 นิ้วสองแรงแล้วสายท่อเมนจากตัวปั๊มไปถึงตรงจุดที่พี่ยิงสปริงเกอร์นี่กี่เมตรคะ
สปริงเกอร์สองตัว โอ้ โอ้50 เมตรสบายสบายเลย
50 เมตรแล้วยิงพร้อมกันสองตัวไหมพี่หรือตัวเดียว
ถ้า พร้อมกันเลยสี่มันยังแรงเออยังแรงไม่ตกเลยก็คือต้องเพิ่มอีกสองตัว
อืมค่ะ
คือเราต้องคือมันแรงจัดอะเพราะว่าถ้าเราเปิดแค่สองตัวแล้วก็ไม่เอาน้ำออกที่อื่นเนี่ย
ค่ะ
มันอันนี้ก็คือเราดึงท่อไปบางส่วนนะ
ค่ะ
เราผ่อนกำลังนะไม่งั้นมันก็แรงได้สี่ตัวชัวร์
อืมเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเจ๊เจอลูกค้าเขาเอาไปแล้วเขาบอกว่าเขายิงไม่ออกทำยังไงก็ไม่ออกเหมือน
อ่า อ๋อ
ยิงเหมือนเยี่ยวแมวเลยบางเงี้ยเขาก็พูดแรงเนาะเราก็เลยบอกอ๋อเข้าใจมึงทั้งนี้ทั้งนี้นั้นมันก็อยู่กับแรงดันปั๊มด้วยเจ๊ก็บอกงี้
อ๋อใช่ใช่ใช่ประมาณนี้ก็คือใช้ไฟบ้านธรรมดาแล้วก็แรงดันเออมันอยู่ความเออ
อ่า ประมาณนั้น
น่าจะอยู่ที่แรงดันปั๊มมากกว่าเพราะว่าผมเคยมีปัญหาเยอะแยะเลย มีปัญหากับเออคนขายของนี่แหละ
อ๋อค่ะ
คือเราไม่รู้เรื่องมันจะมีปัญหา
แต่ ค่ะถ้าคนที่เขาเริ่มใช้งานแล้ว
อ่าแล้วก็ปั๊ม
พูดง่ายว่าใช้ยังไม่เป็นอะไรก็ยากหมดเนาะพี่เนาะ อ่า
ถ้าไม่เป็นไหนยากหมดอ่ะเพราะว่าเราเพิ่งใช้ก็คือเราไม่มีความรู้อะ
อะไร ค่ะตอนนี้ใช่ใช่เจ๊ก็บอกว่าลองดูพวกเศษหินดินทรายหญ้าไปอุดไหมเขาก็ว่าไม่มีไม่มีอะไรเงี้ย อ่าถ้า
อ๋อ
เขาก็คือไม่แก้จุดนั้นก่อนอะไรสปริงเกอร์ไม่หมุนก็ไม่ดีเลยดีไม่ดี
อ่าปั๊มมันอยู่ที่ปั๊มอะครับอยู่ที่ปั๊มแล้วก็คนที่เปิด
คน ใช่ใช่
คนที่ติดตั้งสปีกเกอร์เลยพอดี เห็นคนที่ติดตั้ง speaker เนี่ยมันเคยไปทำงานเกี่ยวกับพวก speaker มาก่อน
อืมค่ะ
แต่อ่านั่นแหละนั่นแหละมันต้องใช้ความรู้ตัวเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีความรู้มันจะลำบากนิดนึง
ถ้า
ครับ
ปั๊มไม่ปั๊มไม่ดีปั๊มไม่แรงมันก็ยิงไม่ออกนะคะใช่ไหม
เพราะใช่ครับไฟบ้านธรรมดานะ
อ่า ส่วนมาก
แล้วก็เออไฟบ้านธรรมดาแล้วก็จดอยู่ที่ปั๊ม
ค่ะจุดหลักอยู่ที่ปั๊มไม่ใช่อยู่ที่สปริงเกอร์บางเจ้านี่
ครับ ไม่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 เลยครับไม่เลย
ไม่ออกก็ด่าไอ้คนขายสปริงเกอร์อย่างเนี้ย
ไม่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 มันไม่เกี่ยวกับสปีกเกอร์ฮะคือหลักๆก็คือเขาพิสูจน์เขาก็ผลิตออกมาแหละ
นี่พี่ก็รีวิวมาให้ดูเลยเนาะขอบคุณมากๆพี่ที่ช่วยทำมาหากิน
อ่า อ่า
<laughs> ได้ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเจ๊ส่งเพิ่มให้อีก
ได้ได้ได้เดี๋ยวพอดีลูกจ้างไปถ่ายไม่ค่อยเป็นถ้าผมถ่ายเนี่ยดูสวยงามแต่
ค่ะอันนี้
ถ่ายแบบ
ให้ลูกน้องถ่ายให้เนาะ
แล้วดีเลย ได้ครับได้
ได้ค่ะเดี๋ยวเจ๊ส่งให้เพิ่มอีก
คือน้ำน้ำมันน้อยไงได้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 
หึ
อย่างนั้นเดี๋ยวเออเออก็คือ700คูณสองแล้วก็บวก100เนาะ
ใช่ค่ะรวมทั้งหมด1,500ค่ะ
ได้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 จริงๆแล้วเออต่างจังหวัดเนี่ยถ้าเราใช้บริการนิ่มอะมันจะดีมากเลย
นิ่มอยู่ห่างจากเจ๊ประมาณเกือบ15
ได้ตังค์ ใช่ใช่
กิโลเลยไม่ไปแต่ขนส่งแฟดเนี่ยอยู่
อ๋อใช่ไหมโอเคจะเข้าใจเข้าใจแต่นี่มันจะดีมากเลยนะเพราะว่าปื้ดๆเลยแต่ไอตัวแฟลชเนี่ยเขาจะดองไว้หนึ่งวันอะ
ค่ะ
สมมติเข้าไปถึงตัวอำเภอแล้วมันหมู่บ้านนี่ประมาณ15
อืม
กิโลนี่เขาไม่ไปเลยนะ
อ๋อค่ะ
เขาลอยเขาดองไปหนึ่งวัน
อืมค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาโอเคอยู่ฮะ
ค่ะ
ดีดีกว่าดีกว่าไปรษณีย์เยอะเลย
ค่ะไปรษณีย์ทุกวันนี้แพงวันนั้นลูกค้าส่งสายพ่นยาตีคืนมาให้เจ๊ค่าส่ง450แต่ถ้าเป็นขนส่งที่เจ๊ใช้อยู่ก็ประมาณ100
อ๋อ
กว่าบาท200 กว่าบาทอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ๋ออ๋อมันไม่ดีมันนิสัยไม่ดีไปรษณีย์
อ่ะ วันนี้ใส่ไม่ดีพี่เป็นคนที่ไหนกันนะคนไทยไหมน่ะ
ใช่ ใช่เลย คนไทยกะเหรี่ยงครับกะเหรี่ยงไทย
อ๋อค่ะ ดูพูดไม่ค่อยชัด
ครับครับ
โอเคแต่ผลงานที่ส่งไปโอเค
ครับครับ
น่าประทับใจใช่ไหมคะ1 นิ้วที่เจ๊ส่งไปให้
ก็ โอเคครับโอเคโอเค
อ๋อขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยว
ครับครับ
วันนี้จะส่งให้อีกค่ะ
โอเคครับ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 
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงล่ะ ลูกค้าคนไหนว่าสปริงเกอร์เจ๊ไม่ออกดูนะคะ พี่เขาเป็นไทยกะเหรี่ยงนะคะ สั่งไป1ชุด ไม่ใช่พูดผิด เขาสั่งสปริงเกอร์พร้อมขาตั้งนะคะ1นิ้ว พลาสติกเนี่ยค่ะ ตัวนี้เจ๊รีวิวให้พี่เขาดูเนี่ยวันที่ 26เนี่ยค่ะ
เอานี้เรามาดูระยะรัศมีที่การยิงของปั๊มครับ
เวลา
สปริงเกอร์1นิ้วปรับองศาได้
จะขายของเจ๊ส่งรูปส่งวิดีโอให้ลูกค้าดูชัดเจนนะคะ มันชุดละ 1,200 นะคะตัวเนี้ยขาพร้อม
สอบสปริงเกอร์1 นิ้ว ปรับองศาได้ด้วยขาตั้ง1 นิ้วยิงปั๊มด้วย 1แรงนะครับทดสอบ
หัว พี่เขา 2 ชุดต่อ 1,100 บาท รวมเป็น
1 นิ้ว
2,200 บาท ร้านเจ๊โหดตอนนี้
ปรับองศาอยู่ที่
โอนก่อนส่งเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ พี่เขาก็โอนเงินมา
180 องศานะครับ
โทรมาก็ไม่รับสายนะคะ ลูกค้าจะโอนเงิน
มาดูการยิงของปั๊ม
ไม่มีเวลาว่างมากขนาดนั้น ถ้าจังหวะไหนไม่ว่าง ไม่ได้โทร ไม่ได้รับสาย เดี๋ยวเจ๊จะโทรกลับเองนะคะ โอนเงินมาแล้วเนี่ยค่ะ พี่เขาก็ เจ๊ก็ส่งให้ นี่ค่ะ หลักฐานในการส่งสินค้า เจ๊จะส่งให้เป็นรายบุคคลอย่างนี้นะคะ ส่งของทุกวัน ถ้าวันไหนไม่ได้ส่ง ขึ้นอยู่กับปัญหาขนส่งไม่มารับ หรืออาจจะแพ็คของไม่ทัน ตัดรอบบ่ายสองนะคะ ถ้าโอนเงินแจ้งก่อนบ่ายสอง ถ้าใครตกหล่นก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าไม่ใช่มีลูกค้าคนเดียว ทั้งร้านลูกน้องทั้งหมด6คนรวมเจ๊กับเฮียเป็น8คนนะคะ นั่นแหละค่ะ ลูก2ผัว1บางทีก็ยุ่งวุ่นวายกับลูกต้องเข้าใจนะคะวิดีโอพอลูกค้าได้รับสินค้าแล้วเนี่ยค่ะ เฉพาะขาตั้ง1นิ้ว1เมตรเขาเอาอีกนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้กลับมาซ้ำอีก ถ่ายวิดีโอให้ดูชัดเจนนะคะ นี่อันนี้คือของเจ๊แล้วลูกค้ารีวิวมาให้ดูนะคะ เนี่ยคลิกให้ดูสดๆร้อนๆนะคะ บางคนบอกว่าสั่งหัวสปริงเกอร์ไปไม่ออก น้ำออกปานเยี่ยวแมว ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่กับแรงดันปั๊มของลูกค้าด้วยนะคะ อะไรแอล
ขอ10 บาท
ตอนนี้ ทอนเท่าไหร่นะ
10 บาท
ทอน10 บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่กับแรงดันปั๊มของลูกค้าด้วยนะคะ ใช้ iPad ถ่าย หนักมือถือไม่ไหว เข้าใจภาพอาจจะไม่นิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าเขาก็ส่งวิดีโอมาให้ดู เอาไป2ตัว ไม่มีปัญหาค่ะ โอเคไหมคะ เนี่ยค่ะ มันทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่กับแรงดันปั๊ม อย่างที่ บอกไปว่า ลูกค้าบางเจ้าเขาซื้อไปเนี่ยเขาซื้อไปเยอะ 10 หัวไม่มีปัญหา 20 หัวไม่มีปัญหา เพราะอะไรคะ เพราะว่า พี่เขาใช้ปั๊มตัวใหญ่ ถ้าลูกค้าใช้ปั๊มตัวเล็ก หรือเป็นปั๊มเพลาลอย แรงดัน ไม่ดี ไม่ต้องมาโทษ ตัวสปริงเกอร์อย่างเดียวนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูที่แรงดันปั๊มด้วย เจ๊ค่อยย้ำนัก ย้ำหนาว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับแรงดันปั๊มนะคะ ไม่ใช่เฉพาะสปริงเกอร์อย่างเดียว โอเคนะคะ สปริงเกอร์ไซส์1 นิ้ว นิ้วครึ่ง 2 นิ้ว ก่อนที่จะซื้อใช้กรุณาสอบถามว่าแรงดันปั๊มเท่าไหร่ ควรใช้อีเบอร์ไหน ไม่ใช่สักแต่อยากได้ แล้วจะซื้อก็ซื้อไปใช้ ปรึกษาเจ๊โหดได้ก่อนสั่งซื้อ บางคนปั๊ม2 นิ้วครับเจ๊2 นิ้วครับเจ๊ แต่เวลาใช้จริงมันเป็นยังไง ปั๊ม2 นิ้ว แต่อาจจะเป็นแรงครึ่งอย่างเงี้ย ปั๊มแรงครึ่งก็อย่าลิอาจมาใช้ตัวใหญ่ ส่วนมากถ้าประมาณ2 แรงก็ใช้2 นิ้วได้ ใช้นิ้วครึ่งได้ ถ้า2 นิ้ว2 แรงอ่ะไม่มีปัญหา แต่2 แรง2 นิ้วแรงครึ่ง ก็ควรใช้นิ้วครึ่ง แต่ก็ต้องดูระยะทางน้ำด้วยว่ามันจะไปไกลขนาดไหน ถ้าไกลไม่เกิน100 เมตรเนี่ย มันก็จะยิงได้ประมาณ ถ้า1 นิ้วนะคะ ยิงได้พร้อมกันประมาณ 4-6 หัว เข้าใจปะ แต่ถ้าเป็นไซส์นิ้วครึ่ง100 เมตร ยิงพร้อมกันได้4 หัว ถ้าปั๊ม2 นิ้ว2 แรงนะคะ แต่ถ้ามันเป็นปั๊มแรงดันเนี่ย6 หัว 8 หัวไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาหาอะไรเลยนะคะ ดูแรงดันปั๊มด้วยถ้าปั๊มไม่แรงอย่าลิอาจมาใช้เนี่ยค่ะ อันนี้คือหน้าเว็บไซต์ของร้านเจ๊โหดนะคะ เข้ามาปุ๊บจะมีรูป รหัสราคาสินค้าครบนะคะ ตัวที่พี่เขาเอาไปเนี่ยคือไซส์1 นิ้วพลาสติกเนี่ยค่ะ ตัวนี้แล้วก็หมุนรอบองศา ตัวนี้จะเป็นตัวปรับองศาได้นะคะ ตอนนี้วิดีโอเจ๊วิธีการปรับองศา วิธีการตั้ง ให้มันหมุนยังไงอะไรยังไง เจ๊มีวิดีโอให้ เฉพาะลูกค้าที่ซื้อของร้านบุญสุขเกษตร ของร้านเจ๊โหดการเกษตรเท่านั้นนะคะ ทักมาในแชท ถ้าซื้อของทางแชททางเพจ inbox หรือ LINE ขอได้ ประวัติในการซื้อให้เฉพาะลูกค้าที่ซื้อร้านเราเท่านั้นนะคะ หวงขี้หวง เพราะว่าร้านอื่นเราก็ไม่อยากบริการแทนเขานะคะ ลูกค้าใครลูกค้ามันเนาะ เราไม่เผื่อชาวบ้าน เราก็เป็นคนงกเติบนะคะเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเป็นขาไซส์เนี่ยค่ะ มันจะเป็นขาสไลด์นะคะ ตัวนี้จะค่อนข้างสูงหน่อย 2,200 เพราะว่าเจ๊ไม่ได้ทำเอง แต่ถ้าขาเป็นอย่างเงี้ย เจ๊จะเลือกเหล็กคือเหล็กกัลวาไนซ์สั่งตรงจากโรงงานเอง ไม่ต้องทาสีไม่ต้อง ก็ไม่เป็นสนิมนะคะเนี่ยเหล็กกาวไนท์แล้วเอาคาดน้ำเงินให้ด้วย เบอร์หนาถ้าราคา700กว่าบาทเนี่ยแพงก็อย่าไปซื้อทำเอาเองนะคะ เฉพาะไอ้กลึงเกลียวเนี่ยลูกน้องก็ใช้เวลาต่ออันเนี่ยเกือบประมาณ8นาทีแล้วนะคะกลึงเกลียว ถ้าใครว่าโอ๊ยของสำนีนึงเฮ็ดเอาก็ได้ลองเลยค่ะ ใช้เวลานานมาก ต่อวันต่ออันมันถ้าทำจำนวนเยอะมันคุ้ม อย่างไอ้โครงหินเจียนะคะลูกค้าบางคนบอกว่า แค่นี้นะขาย 3,000 เชื่อไหมว่าเจ๊ลองจับเวลาลูกน้อง1คนเนี่ยโครงหินเจีย1อันเนี่ย ใช้เวลา1วันนะคะ กว่าจะทำเจ๊บอกว่าลองทำ1อันสิทำ1อัน แล้วเขาก็ทำเก็บงานรายละเอียดทุกอย่าง แล้วเขาก็ไปพ่นสี ช่วงที่พ่นสีเนี่ยเขาทำงานต่อเนื่องไม่ได้ ไอ้ที่พ่นสีเขาก็มาเริ่มทำตัว2รอ แต่พอสีแห้ง4โมงเย็นจะ5โมงอยู่แล้วค่ะ นั่นแหละถือว่างานเสร็จ ก็พูดง่ายๆว่าผลิตได้วันละอัน ลูกน้องก็จ้างประมาณ400แล้ว ช่างใหญ่อะค่ะ400กว่าด้วย ไหนจะเลี้ยงข้าวอะไรอีก แล้วขาย 3,000 มันบ่แพงดอกค่ะ โครงเหล็กก็เป็นเหล็กหนาอย่างดี มีการน้ำมันให้พร้อม เฉพาะโครงอะค่ะ 3,000 มันบ่แพงดอกค่ะ ถ้าลองไปทำเอง บางคนเนี่ย ลองทำเองปุ๊บ แล้วก็มาบ่นว่าซื้อง่ายกว่า เดินมาเอาเงินให้จบ แต่ไปนั่งทำเสียเวลา บางคนเขาไม่ใช่ช่างที่ทำชำนาญการ เขาไปลองทำไปบอกช่างลงกลึงทำเสียเวลาไปอีก2วัน มีคนมาเล่าให้ฟังแล้วประสบการณ์ขนหัวลุกเจ๊เยอะ ลูกค้าที่เขาทำได้ดี เขาก็เล่าสู่ฟัง คนไหนทำไปแล้วไม่ได้ดี ก็มีอย่างโซ่ ลูกค้าบอกว่าไปซื้อโซ่เทียมร้านอื่น บอกว่าร้านเจ๊โหดทำไมโซ่แพงจัง บอกว่าของแท้ เจ๊เป็นตัวแทนแท้ เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็แล้วแต่ตี้เลยเนาะ เนี่ยค่ะ โซ่สตินเจ๊ขายอยู่400 แล้วตอนเนี้ยของหมดหลายอย่างมาก ของขาดนะคะ ของขาด ของขาด ไม่ใช่ว่าของขาดเราเติมได้ง่าย ไม่ใช่หาเติมได้ง่ายๆนะคะ ตอนนี้ของขาด ใครมาขอซื้อโซ่ม้วนเจ๊ก็ไม่มีขายนะคะ ตอนนี้เก็บไว้เอง นี่ ลบเลย ไม่ต้องขาย เก็บไว้ขายเองคนเดียว มีไม่เยอะ ถ้าใครต้องการ ก็ ต้องรอของใหม่มานะคะ ลบไปเลยเว็บไซต์เรา แต่ถ้าใครบอกว่า มีประสบการณ์ขนหัวลุกคนหนึ่ง เป็นทหารในค่ายนี่แหละค่ะ ค่ายเพชรบูรณ์ บอกว่าโซ่ 12 เนี่ย เจ๊ขาย 400 พี่เขาบอกว่าแพง พี่เขาก็เลยไปซื้อร้านในเมือง ไม่รู้ร้านไหน แต่เขาขายให้ลูกค้าแค่300เจ๊ก็บอกก็โอเคแล้วแต่เอาเครื่องมาซ่อมร้านเจ๊คนเฮาเนาะเอาเครื่องมาซ่อมร้านเจ๊ซื้อถามซื้อโซ่400ไม่ซื้อไปซื้อในเมือง สุดท้ายเอาไปตัดได้ประมาณวัน กว่าๆ พี่แกหายไป3วันกลับมา นิ้วก้อยกับนิ้วนางที่เท้าขาดถามว่าอ้าวทำไมเดินกระเพกกระเพกนิ้วขาดนะสิโซ่สะบัดใส่นิ้วตีนกูขาดเลยไงอ้าวสุดยอดไหมคะ ทำอะไรก็ให้ระวังนะคะอันนี้โซ่แท้ ส่วนบาร์ก็ตอนนี้เริ่มขาดตลาดแล้วนะคะโควิดมารอบ2เนี่ยค่ะ อีป้าก็เป็นตัวแทนของสตินเองนะคะอีป้าโหดนะคะเนี่ยค่ะมีชุดตะบงตะไบ4มิลไม่มีของนะคะตอนนี้มี 4.8 เหลือไม่กี่ชุด 5.5 มิลครบชุดอย่างเงี้ยเหลือหลายชุดอยู่ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้อันนี้เป็นเว็บไซต์ของเจ๊เนี่ยจะมีรหัสสินค้าราคาถ้ามันไม่มีรหัสพี่ก็แคปหน้าจอมาจะเอาแบบไหนเอาตัวไหนนะคะเป็นตัวแทนของโอริกอนสติน มิตซู หลายตัวอยู่เนี่ยค่ะอันนี้ หัวเทียนของโอริกอนเองสำหรับเลื่อยยนต์ของ 070 3008 ของ 070 ของ MS 180 อย่างเงี้ย 381 อย่างเงี้ยค่ะมีทุกอย่างหรือร้านค้าหรือลูกค้าท่านใดสนใจที่ตัดต่อโซ่เจ๊ก็ใช้ชุดนี้อยู่นะคะ 9,000 ซื้อมาตั้งแต่ปี 56 ยังไม่เสียแล้วก็หัวเนี่ยค่ะหัวไอ้ตัวต่อตัวย้ำ ของ ชุดตัดต่อโซ่นะคะเราก็มีอันนี้เจ๊สั่งมาจากของโอริกอนเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ยโอริกอนเนี่ยค่ะเนี่ยหัวละ900บาทถ้าของปลอมของเทียมก็เนี่ยค่ะราคาอยู่ที่500กว่าบาทนะคะชุดตัดต่อโซ่เจ๊ก็มีนะคะ ใครจะเอาตะปูค้อนตอกก็แล้วแต่แต่ถ้าใครอยากได้ก็ให้โทรสั่งนะคะ เว็บไซต์เจ๊โหดก็ดูง่ายเหลือล้ำเหลือหลายนะคะพอค้นหาเจ๊โหดปุ๊บมันจะมีเว็บไซต์เนี่ยชื่อเว็บไซต์นี่ เห็นป่ะเนี่ยอยู่ไหนล่ะนี่บุญสุขเกษตรนะคะ49บุญสุขแล้วก็มีขีดด้วยเขาตั้งคนที่ทำเว็บไซต์เขาตั้งให้ ถ้าเปลี่ยนได้ก็อยากจะเปลี่ยนเจ๊โหดการเกษตรแหละจะได้ง่ายนะคะ บุญสุขเกษตร49ค้นหาเว็บไซต์ปุ๊บมันก็จะมาหน้าหลักแบบนี้ อันนี้คือคำหน้าหลักอันนี้เว็บไซต์เจ๊สามารถแก้ไขเองได้นะคะวันนี้โดนตัวไหนมาว่าทำไมดีดจัง เข้ามาหน้าหลักปุ๊บเนี่ยค่ะเดี๋ยวตั้งดีๆก่อนเนาะวันนี้มือสั่นสงสัยของขาดเนี่ยค่ะเข้ามาหน้าหลักปุ๊บลูกค้าเข้ามาหน้าหลักตัวนี้แล้วก็เลื่อนดูถ้าอยากเข้าเรื่อย MS 180ก็ชี้มันตรงนี้เนี่ยเห็นบ่เนี่ยชี้มันตรงนี้ก็คลิกเข้าไปถ้าอยากได้อะไรก็คลิกมันตรงนี้เนี่ยอะไร MS 180แยกเป็นห้องชัดเจนนะคะถ้าจะเอาอะไร381ก็ตัวนี้อะไร070ก็ตัวนี้สมมติว่าจะดูอะไร MS 180ตรงนี้เห็นไหมคะตามทันไหมคะ คลิกค่ะ คลิกค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าตามันก็จะมาเป็นอย่างนี้เนี่ยค่ะ เฉพาะอะไหล่ MS 180นะคะ เจ๊ก็จะแยกห้องไว้ให้ชัดเจน มันก็จะมาเลย ด้านบนๆ ถ้าเข้ามาหน้าหลักปุ๊บ อีหัวแดงเนี่ยมันจะอยู่กับเราอยู่ตลอด นี่เราก็เลื่อนมา ถ้าในมือถือมันจะไม่เป็นล็อกๆนะคะ มันจะเรียงเป็น1 1 1อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ มันจะเรียงเป็นล็อก3ล็อกอย่างนี้ เจ๊ก็จะเอาตัวใหญ่ตัวหลักตัวราคาแพงขึ้นก่อน และของแท้ขึ้นก่อน ของแท้ก็จะเป็นเลื่อย อะไรเลื่อย MS 180ชุดเสื้อสูบนะคะ ตรงนี้คือเป็นรหัสสินค้าเห็นไหมคะ รหัสสินค้า เสื้อสูบ ชื่อเสื้อสูบสติน MS 180 ราคาอยู่ตรงนี้ ถ้าเวลาจะตัดซื้อสินค้ากรุณาตัดให้ชัดเจน อย่าตัดมาแต่รูปขี้เกียจไปหาเว้ย ขี้เกียจไปหาว่ามันรหัสอะไร เนี่ย ถ้าจะตัดให้ตัดใหญ่ๆอย่างนี้ แคปหน้าจอให้เห็นราคาด้วย เนี่ยค่ะ เห็นไหม เนี่ยตัวอย่างเจ๊ก็ตัด ถ้าใครจะเอาลูกสูบเสื้อสูบแหวนอย่างเงี้ยค่ะ เฉพาะลูกสูบเสื้อสูบแหวน ก็ใช้ตัวนี้นี่ตัดอย่างนี้ปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แคปรูปแคปหน้าจอมาให้ชัดเจนนะคะ จะเอาอะไร ของแท้จะอยู่ด้านบน ส่วนของเทียมให้เลื่อนลงไปล่างๆนะคะ ของเทียมจะอยู่ด้านล่าง ยังไม่จบอะไรร้านเจ๊โหดเยอะมากนะคะ นี่ค่ะ อย่างของเทียมนะคะ เจ๊ก็จะเขียนว่า รหัสสินค้าจานไฟเลื่อยยน MS 180 ราคา 600 บาท อันนี้เฉพาะจานไฟนะคะ ของเทียม เจ๊จะไม่ระบุว่าเป็นสติน จะเขียนว่าเลื่อยรุ่น MS 180 อย่างเงี้ยค่ะ ตัวอย่างของเจ๊จะชัดเจนนะคะ อย่างตัวนี้ฝาน้ำมัน นะคะ ฝาน้ำมันเชื้อเพลิงเลื่อยยน MS 180 จะไม่มีคำว่าสตินนะคะ ย้ำว่าจะไม่มีคำว่าสตินของเทียมอะค่ะ ถ้าตัวไหนใส่ไปผิดก็เดี๋ยวจะพยายามไปแก้ให้นะคะ แหวนท่อลม เลื่อยยนต์รุ่น MS 180 จะไม่มีคำว่าสตินนะคะ ของเทียมแต่มันก็เป็นอะไหล่ จีนทั่วไปที่จะใส่กับ ตัวสตินได้นะคะ แต่ถ้าอยากได้ของแท้คืออยู่ด้านบน แม้กระทั่ง น็อตก็มีขาย เนี่ยค่ะน็อตสตินแท้ก็พยายามดูว่าถ้าของแท้จะเขียนว่าสตินเนี่ยค่ะสติน MS 180 อันนี้ราคาต่อตัวนะคะ ราคาทั้งหมดเนี่ยคือต่อตัวถ่ายให้ดูว่าเยอะมีจริง ไม่ใช่ว่ามีตัวเดียวมาถ่ายรูปขายนะคะ แล้วก็โพสต์ว่าร้านเรามีเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็คือซื้อมาเป็นชุดนะคะ อย่างที่ เห็นวิดีโอเจ๊นะคะ ซื้อมาอย่างฝาน้ำมันก็ซื้อมา50ฝา60ฝานะคะ มีเท่าไหร่กวาดเรียบถ้าบริษัท หรือเซลล์เขาให้ อย่างไกลเร่งนะคะ เนี่ยถ่ายหลายๆมุมให้ดู มุมแรกนี่ก็ถุงมันแท้ มุมที่สองเนี่ยเห็น โค้ดของสตินนะคะ มุมที่สามก็มีชื่อมีราคามีรหัส เขียนสตินแท้นะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้สำหรับคนที่ต้องการเข้ามาดูเว็บไซต์นะคะ ก็พาชมกันแล้วนะคะ ค้นหาเจ้โหดบุญสุขเกษตร นั่นแหละ นี่มันก็จะเป็นหน้าตาเว็บไซต์ตัวนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมรับฟังก็ขออนุญาตขายของก่อนลูกค้าเริ่มเยอะแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ จวดค่ะจวด อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามวิดีโอช่อง YouTube ของเจ้โหดจะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอทุกคลิปของเจ้โหดการเกษตร เจ้โหดการเกษตรค่ะ